สนับสนุนโดยคั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรลตราสามแม่ครัว
ครบรอบ 85 ปีเปลี่ยนแปลงการปกครอง ตำรวจมั่นใจคุมสถานการณ์อยู่จับตามือที่ 3 ป่วน ตำรวจทหารคุมเข้มชายแดนใต้วันสุดท้ายถือศีลอด ป้องกันกลุ่มผู้ไม่หวังดีสร้างสถานการณ์ ซาอุดีอาระเบียสกัดแผนโจมตีด้วยระเบิดพลีชีพในมหามัสยิดกลางนครเมกกะได้อย่างฉิวเฉียดก่อนสิ้นสุดเทศกาลถือศีลอด พบกับสตกมลวรกุล ปวันสิริอิสระนันท์และทีมข่าวนิวทีวีในนิวข่าวเที่ยง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนิวข่าวเที่ยง 24 มิถุนายน
ค่ะ
2560 นะครับครบรอบ 85 ปี การเปลี่ยนแปลงการปกครองของประเทศเราจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราช
ค่ะ
ปี 2475 นะครับเขาก็เปลี่ยนมาเป็นระบอบประชาธิปไตยจะเต็มใบไม่เต็มใบครึ่งใบเสี้ยวใบก็ไปว่ากันอีกทีนึง
เพราะว่าหลากหลาย 85 ปีที่ผ่านมามีเหตุการณ์เกิดขึ้นหลากหลายนะคะ
ครับ
ทั้งเรื่องของปฏิวัติรัฐประหาร เรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน
ใช่
ก็มีมาตลอดนะคะ หลายคนก็อาจจะเคยตั้งคำถามว่าเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วไทยได้อะไร
ครับ ทีนี้ก็มีการจับตามองเพราะว่าวันนี้อย่างที่วันเป็นครบรอบแล้วเนี่ยจะมีกิจกรรมในแต่ละพื้นที่ยังไงบ้าง
ค่ะ เยอะเลยหลายที่เลยนะคะ
คือหลักๆเลยก็คือ1หมุดคณะราษฎรเนี่ย ตกลงแล้วจะมีใคร
หมุดคณะราษฎร
ไปยุ่งอะไรตรงนั้นอีกหรือเปล่า
ไม่มั้ง <chuckles>
นะครับ <laughs> แล้วก็จะมีกิจกรรมอะไรที่คู่ขนานกันไป
ค่ะ
วันนี้มีหลายที่นะครับทั้งม.ธรรมศาสตร์แล้วก็มีที่วัดพระศรีมหาธาตุก็มีกิจกรรม
ทำบุญด้วย
กรวดน้ำคว่ำขัน
ค่ะ
มีอะไรหลายคนก็จับตามองแล้วก็มีกระแสมาอย่างต่อเนื่องว่ามีความพยายามที่จะควบคุมดูแลไม่ให้หลายคนเนี่ยไปจัดกิจกรรมทางการเมืองอะไรแบบนี้
ค่ะ
แล้วก็มีข่าวคราวว่าบางคนก็โดนควบคุมตัวไปเมื่อเช้าด้วยแต่ก็มีการปล่อยตัวออกมาแล้ววันนี้ก็เดี๋ยวมาดูแต่พื้นที่กัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็หมายเลข SMS เหมือนเดิมนะครับวันนี้ 4825118 แล้วก็ทักทายคุณผู้ชมผ่านทางเพจ
Facebook Live ของเรา
Facebook Live newtv18 ด้วยนะครับ
ค่ะ
วันนี้นิวข่าวเที่ยงเราเริ่มต้นนะครับคุณผู้ชมครับที่แถลงการสำนักพระราชวังเรื่องสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปประทับณโรงพยาบาลวิชัยยุทธฉบับที่1ครับโดยเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2560 สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีมีพระอาการอ่อนเพลียหายพระทัยหอบเหนื่อยปวดตามพระข้อและพระกล้ามเนื้อและมีพระประหลอดสูงจึงเสด็จเข้ารับการตรวจวินิจฉัยณโรงพยาบาลวิชัยยุทธ คณะแพทย์ได้ถวายการตรวจพระวรกายร่วมกับการตรวจทางห้องปฏิบัติการและการตรวจทางรังสีวิทยาพบว่าพระปัปผาสะปอดอักเสบและระดับออกซิเจนในพระโลหิตต่ำกว่าปกติอีกทั้งมีการอักเสบของพระยกนะตับและพระกล้ามเนื้อร่วมด้วยคณะแพทย์จึงขอพระราชทานกราบทูลให้ประทับณโรงพยาบาลเพื่อรักษาพระอาการประชวร หลังจากการถวายการรักษาอย่างต่อเนื่องพระปัปผาสะปอดและพระยกนะตับที่อักเสบดีขึ้นเป็นลำดับระดับออกซิเจนในพระโลหิตอยู่ในเกณฑ์ปกติไม่มีพระประหลอดแต่ยังมีพระอาการปวดตามพระข้อและพระกล้ามเนื้อทำให้ทรงลำบากในการทรงพระวรกายและทรงพระดำเนินคณะแพทย์จึงมีความเห็นร่วมกันขอพระราชทานกราบทูลให้ประทับรักษาพระอาการประชวรในโรงพยาบาลและทรงงดการปฏิบัติพระกรณียกิจต่อไปอีกระยะหนึ่ง
มาต่อที่อีกข่าวนะคะ ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่คำสั่งโปรดเกล้าพระราชทานยศพันโทหญิงให้พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ค่ะ เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้มีประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องพระราชทานพระยศทหารมีรายละเอียดดังนี้ มีพระราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานยศพันโทหญิง ให้ว่าที่พันโทหญิงพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ซึ่งได้รับราชการมาด้วยความเรียบร้อยเป็นผลดีแก่ทางราชการตั้งแต่วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2560 ประกาศณวันที่ 23 มิถุนายน 2560 ผู้รับสนองพระบรมราชโองการพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีค่ะ
คุณผู้ชมครับวันสุดท้ายของรอมฎอนนะครับบรรยากาศก็ปรากฏว่าก็มีประชาชนนะฮะออกมาจับจ่ายสินค้ากันอย่างเนืองแน่นเลยท่ามกลางที่ทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็เจ้าหน้าที่ทหารในตอนนี้ก็ระดมกำลัง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในการตรวจสอบเข้มเช่นเดียวกันเพื่อป้องกันเหตุร้ายนะครับวันนี้เนี่ย24 มิถุนายนก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วครับของการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนของพี่น้องชาวมุสลิมหากวันนี้การดูเสี้ยวดวงจันทร์ในทุกพื้นที่มีประชาชนมองเห็นนะครับทางสำนักจุฬาราชมนตรีก็จะประกาศกำหนดให้อาทิตย์ที่ 25 มิถุนายนเป็นวันตรุษอีดิลฟิตรีหรือว่าวันรายอปซทันทีแต่ถ้าหากมองไม่เห็นก็ต้องไปรายอในวันจันทร์ที่ 26 มิถุนายนนี้ครับทำให้บรรยากาศในเขตเทศบาลนครยะลาเช้าวันนี้ก็หนาแน่นไปด้วยผู้คนที่เดินทางมาจับจ่ายซื้อสินค้าเป็นจำนวนมากทำให้สภาพการจราจรภายในย่านการค้าโดยเฉพาะย่านสถานีรถไฟถนนสิโรรสแล้วก็ด้านหน้าสถานีรถไฟนั้นติดขัดยาวนะครับตำรวจจราจรต้องมาอำนวยความสะดวกกันตั้งแต่เช้ายันเย็นครับส่วนมาตรการรักษาความปลอดภัยในตัวเมืองยะลาครับกำลัง3ฝ่ายไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารและฝ่ายปกครองก็มีการตั้งด่านตรวจลอยตามเส้นทางต่างๆที่จะเข้ามาสู่ตัวเมืองยะลารวมถึงเส้นทางที่มีการสัญจรไปมานะครับเพื่อตรวจสอบยานพาหนะป้องกันกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบที่อาจจะแฝงตัวเข้ามาในย่านชุมชนได้เช่นเดียวกันกับที่สถานีรถไฟนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งศูนย์รวมผู้คนในการขนส่งปรากฏว่าก็มีผู้คนมาหนาแน่นนะครับเจ้าหน้าที่ก็เพิ่มความเข้มข้นในการรักษาความปลอดภัยเช่นเดียวกัน ส่วนบรรยากาศที่ปัตตานีครับชาวไทยมุสลิมที่เดินทางมาเลือกซื้อเสื้อผ้ารองเท้าและก็ของใช้ใหม่เพื่อเตรียมไว้สวมใส่ต้อนรับวันอีดิลฟิตรีหรือว่าวันฮารีรายอปอซอที่บริเวณย่านการค้าเขตเมืองปัตตานีก็คึกคักแล้วครับมีการสัญจรไปมาในเมืองปัตตานีรถติดกันทุกเส้นทางเลยก็ว่าได้และนี่ครับเจ้าของร้านต่างๆก็บอกเป็นผู้เสียงเดียวกันนะครับว่าบอกไว้ว่านี้นะฮะคึกคักที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าประชาชนเนี่ยออกมาจับจ่ายซื้อของกันแล้วก็ขายดีเป็นพิเศษเลยครับ
ค่ะ ต่อเนื่องจากเหตุการณ์ไม่สงบในจังหวัดชายแดนใต้โดยเฉพาะที่ปัตตานีนะคะก็มีใบปลิวเถื่อนนะคะคุณผู้ชมได้ออกมาจากกลุ่มที่ใช้ชื่อว่านักรบปัตตานีค่ะออกมาอ้างบอกว่าเป็นผู้ที่ก่อเหตุระเบิดรถทหารที่ทุ่งยางแดงนะคะ ผู้สื่อข่าวปัตตานีรายงานว่าพบใบปลิวในหลายพื้นที่ในจังหวัดปัตตานีทั้งอำเภอสายบุรีอำเภอทุ่งยางแดงอำเภอเมืองเป็นใบปลิวขนาด A4 มีข้อความว่าถึงพ่อแม่พี่น้องชาวมาลายูทุกท่านในหมู่บ้านที่เกิดเหตุและใกล้เคียงหลังจากนักรบปัตตานีได้ออกมายอมรับเป็นครั้งแรกว่าเป็นผู้ก่อเหตุลอบวางระเบิดเมื่อ 19 มิถุนายนที่ผ่านมาทำให้ทหารเสียชีวิต 6 ศพสาหัสอีก 4 ที่อำเภอทุ่งยางแดงปัตตานีในหนังสืออ้างว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจจะทำให้มีการล้างแค้นจากฝ่ายสยามจึงขอเตือนประชาชนให้ระมัดระวังดูแลบุตรหลานให้ดีจึงขอดูแลเฝ้าระวังชาวมาลายูปัตตานีในเรื่องความปลอดภัยลงชื่อว่านักรบปัตตานีเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเรื่องนี้เชื่อว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ปล่อยข่าวลือเพื่อให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัวแล้วก็สับสนเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะประชาชนได้ให้ข้อมูลกับรัฐมากทำให้ผู้ก่อเหตุถูกจับกุมแล้วก็ออกมามอบตัวมากขึ้นมีการเร่งทำความเข้าใจประชาชนในหมู่บ้านมีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดตรวจรถอย่างละเอียดเนื่องจากช่วงนี้มีประชาชนออกมาซื้อของมากก็อาจจะเกรงว่าอาจจะเป็นอันตรายได้ก็ขออย่าให้เชื่อใบปลิวที่ส่งกันมานะคะ
ครับจากภาคใต้นะครับเรากลับมาที่กทม
ค่ะ
เมื่อวานนี้นะครับหลังจากที่มีข่าวออกมาเรื่องที่มีทั้งคนงานแล้วก็นิสิตจุฬาที่ไปดูงานที่
นิสิตจุฬา ค่ะ
CPF เนี่ยแล้วก็ตกลงไปในบ่อบำบัดน้ำเสียแล้วก็เสียชีวิต
ไปในบ่อบำบัดน้ำเสีย ค่ะ
รวมทั้งหมด 5 คนนี่แหละครับ
5 รายด้วยกัน
ปรากฏว่าผู้บริหารทาง CPF เองตอนนี้ก็เตรียมที่จะชี้แจงข้อเท็จจริงจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นคำสั่งของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเลยนะครับว่าต้องชี้แจงข้อเท็จจริงนะครับโดยคุณสุเมธมโหสถอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานหรือว่ากสร.บอกว่าตอนนี้เนี่ยส่งหนังสือไปถึงผู้บริหารโรงงานบริษัท CPF ประเทศไทยแล้วครับให้เข้ามาชี้แจงกรณีที่มีคนงานและนิสิตจุฬารวม5รายตกบ่อบำบัดน้ำเสียเสียชีวิตในโรงงานย่านบางนาซึ่งบอกว่ากรณีดังกล่าวหากตรวจสอบพบว่าไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานพุทธศักราช 2554 รวมทั้งกฎกระทรวงกำหนดมาตรฐานในการบริหารและจัดการด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานในที่อับอากาศนะครับอันนี้ 2547 นะครับมีโทษก็คือจำคุกไม่เกิน 1 ปีหรือปรับไม่เกิน 400,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ และปรากฏว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้นะครับมีความช่วยเหลือเบื้องต้นออกมาจาก CPF ที่มีการมอบเงินช่วยเหลือทุกครอบครัวครอบครัวละ 3 ล้านบาทในเบื้องต้นพร้อมกับทุนการศึกษาให้จนถึงระดับปริญญาตรีเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนนะครับรวมถึงการเข้าร่วมพิธีสวดพระอภิธรรมศพกับผู้สูญเสียทุกครอบครัวทางบริษัทก็ยืนยันว่าจะดูแลทุกอย่างอย่างดีที่สุดขณะที่ความคืบหน้าล่าสุดจากกรมโรงงานอุตสาหกรรมครับคุณผู้ชมคุณมงคลพฤกษ์วัฒนาอธิบดีกรมโรงงานได้มีคำสั่งปิดบ่อบำบัดน้ำเสีย CPF ย่านบางนาทั้งหมดชั่วคราวแล้วนะครับ30 วันครับพร้อมมีการส่งผู้เชี่ยวชาญลงพื้นที่ตรวจสอบมาตรฐานความปลอดภัยตามพระราชบัญญัติความปลอดภัยอาชีวะอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานแล้วนี่ก็ปิด 30 วันแล้วก็บอกว่าการเสียชีวิตที่บอกว่าหนึ่งก็คือขาดอากาศหายใจแล้วก็เจอพิษของแก๊สไข่เน่า
ก๊าซใช่ค่ะ
ใช่ไหมที่เขาบอกว่าแก๊สไข่เน่าเนี่ยมันก็จะออกมาจาก
ค่ะ รุนแรงตัวน้ำเสีย
น้ำเสียขยะสิ่งปฏิกูลเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ปล่อยก๊าซนี้ออกมา
ถูก ที่อยู่ในนั้น หมดสติได้เร็วมากด้วยเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเหตุแบบนี้การเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยอาจจะทำไม่ได้เพราะว่าจะทำให้คนที่ไปช่วยอย่างที่เกิดเหตุก็คือเสียชีวิตทั้ง4 คนเลยนะคะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ค่ะอย่างที่บอกนะคะว่าวันนี้เป็นวันครบรอบการเปลี่ยนแปลงการปกครองในวันที่
ถูกต้อง ครับ
24 มิถุนายน 2475 ก็มีการจัดกิจกรรมหลายพื้นที่ค่ะเรามีรายงานสดด้วยนะคะเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ
ครับ